ช้ากว่าไม่กี่เดือนแค่นั้นเองอ่ะ อ๋อเหรอ อืม จบมหาลัยหัวดีนิสัยร่าเริงอยู่เสมอ มีน้ำใจแถมยังทำงานเก่ง โอ้โห ไอหัวขาวนี่มันดีไปหมด มันคนละด้านกับกูเลยนี่นะ ต่างจากเราโดยสิ้นเชิง ถึงจะถูกเรียกว่ารุ่นพี่ แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ธรรมเนียมเท่านั้นแหละเฮ้ยบ้าเอ้ย แท้จริงแล้วลึกๆในใจของหมอนั่นน่ะ คงนึกดูถูกคนอย่างฉันที่ไม่ได้เรื่องแบบเราอะ พอมองไอ้หัวขาวแล้วก็เผลอคิดว่าเขาคงดูถูกเราแบบนั้นไปซะได้ <laughs> และเพราะสาเหตุนี้ เราจึงเว้นระยะห่างจากไอ้ตัวหัวขาวมาสักพักแล้วแหละ ไม่เคยคิดว่าจะวนมาเจอกันในรูปแบบนี้นะ พวกเราอายุเท่าๆกัน ช่วงแรกเราเลยสนิทกันอยู่หรอก ว่าแล้วเชียว ความสัมพันธ์ที่มันยากจังนะ พออยู่กับไอ้หัวขาวแล้วชอบรู้สึกว่าตัวเองมันไร้ค่า ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากรู้เลยเอ่อไม่อยากไม่อยากอยู่ใกล้กับมันเท่าไหร่ อ๋อ